สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมีภารกิจนะครับ มาเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดชนิดานะครับ โดยที่ไม่บอกล่วงหน้านะครับ โดยตอนนี้เรามากันก่อนจะเคอร์ฟิวนะครับ ดูเวลาครับ โดยผมจะมาซื้อเค้กก่อนนะครับ ซื้อเค้กธรรมดาครับไม่เอาเค้กแบบหรูหรามาซื้อที่เซเว่น เซเว่นอีเลฟเว่น
สามสิบห้าสิบสี่ค่ะ
อ๋อที่ถูกที่สุดนะครับ ครับผมเราก็ซื้อเค้กเสร็จแล้วนะครับ ก็อายนิดนึงนะครับที่ถือกล้องเข้าไปในเซเว่นนะครับ นี่นี่คือเค้กนะครับ นี่คือเค้กนะครับ แต่ขาดอยู่สิ่งหนึ่งนะครับ ขาดอยู่อย่างเดียวนะครับ ลืมไปนะครับเมื่อกี้ซื้อเค้กซื้อเทียนมาแล้ว ลืมซื้อไฟแช็กมานะครับ เคยจำได้นะครับว่าเคย เอาไฟแช็กไว้ในรถติดไว้เผื่อไว้ เดี๋ยวลองหาดูนะครับว่ามีหรือเปล่า ในรถ ไม่มีว่ะ อ่าเจอแล้วครับ อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่ ไฟเช็คอยู่นี่ครับ เจอแล้ว โชคดีจริง ๆ นะครับนี่ ก็เจอไฟเช็คแล้วนะครับ โชคดีมากนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นไม่รู้จะเป่าเทียนยังไงนะครับ นี่ครับไฟเช็คครับ อยู่นี่ครับ นี่คือไฟเช็ค เดี๋ยวจะได้ดูนะครับ แสงไม่มีนะครับ แสงมันมืด นี่คือไฟเช็ค เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์ชนิดากันนะครับ ไปเลยครับ ไปโรงพยาบาลพัทลุงกันเลย อ่ะนะครับ เดี๋ยวเราจะมา แกะเทียนกันก่อนนะ เทียนแม่งเยอะมากเลยชนิดาสามสิบปีนะครับ น่าจะปักสักสามดอกนะครับ เขียว สีชมพู สีฟ้า ปึ๊บ นี่ไงสามดอกแล้วก็ปักลงไป ปึ๊บ หนึ่ง ปึ๊บ สอง ผมก็ไม่เคยเซอร์ไพรส์ใครมาก่อนนะครับ นี่ครั้งแรกเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ โทรไปเช็คกับน้องเรนะครับ ว่าอยู่ห้องหรือเปล่า และก็ให้น้องเรออกมารับนะครับ นี่คือสดเลยนะครับ ไม่มีบทเลยนะครับ สดแบบสดจริงๆครับ ไม่มีการเตรียมการไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาแชทหาน้องเรดูนะครับ ให้น้องเรเปิดตู้ให้นะครับ เรวดี ถึงแล้ว อยู่ห้องไหม รอนะครับ ค่ะ ให้พี่จุดเทียนไปเลยไหม แม่งสวยเลยนะครับชนิดาอาบน้ำเนาะ น่าจะเป็นชั่วโมงหรือเปล่าไม่รู้ครับ จะติดเคอร์ฟิวไหมครับ จะติดเคอร์ฟิวไหมครับ นี่ดูเวลาแล้วครับ เวลาก็ตอนนี้นะครับ โอ้โห ใกล้เคอร์ฟิวเลยนะครับ ต้องขับรถกลับบ้านอีกนะครับ โอ้โห อีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ดูนะครับ เนี่ยงานเข้าแล้วครับ ชิปหายแล้ว หรือเราไปเซอร์ไพรส์หน้าห้องน้ำเลย <laughs> เอาไว้ตกใจกันไปเลยนะครับ หน้าสดกันไปทีเดียวนะครับ จัดไป พี่พากล้องมาอัดคลิปด้วยน้องเร น้องเรก็แต่งหน้ารอได้เลยจ้า <laughs> ปิดกล้องก่อนนะครับ ค่อยเปิดใหม่นะครับ รอไปนะครับ อีกครึ่งชั่วโมงนะครับ รอไปเลยนะครับ โอ้นะครับ ต้องรออีกนานนะครับ ดูท่าแล้ว น้องเรบอกว่าอาจจะเป็นครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ งานเข้านะครับทีนี้ นี่คือความสดนะครับ ที่ไม่มีบทนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ต้องรอนะครับทีนี้ ไม่รู้จะติดเคอร์ฟิวหรือเปล่าครับ คอยดูนะครับ ถ้าติดเคอร์ฟิวแม่งซวยแน่ๆครับ ไม่คุ้มนะครับ หลายหมื่นนะครับ รอก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ เราได้สัญญาณกันเลยนะครับ หลังจากการที่รอมาเป็นเวลาหลายนาทีนะครับ เราได้สัญญาณให้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินออกไปนะครับ เพื่อไปรอที่หน้าห้องนะครับ นี่ครับ
เลยเหรอเฮ้ย บ้าจริงเฮ้ยเฮ้ยอีลูก
Happy birthday
แฮปปีเบิร์ดเดย์ทูยู หน้าสด หน้าสดนะครับหน้าสดนะครับ
Happy birthday to you
Day to you
Happy birthday
Happy birthday to you
อะไร
Happy birthday Happy birthday
อ่ะ
Happy
Happy birthday
birthday to
to you
you
โอ้
ปอดเดียวปอเดียวปอ
ยขอบคุณมากค่ะ เอาได้ไหมแค่โควิด
หน้าสดหน้าสดนะครับ
บ้าจริง
หน้าสดนะครับ หน้าสดนะครับ เป่าเลยครับใจดาครับ
พอได้เหรอ
เป่าเลยครับ อธิษฐานก่อนก็ได้นะครับ
อ๋อเออลืมลืมลืม
เดี๋ยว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 
อ่านันนี่ถามว่าอะไรดี เคกับลุงมีความสุขมากๆนะคะ
จ้า
แล้วก็ครอบครัวขอให้มีความสุขมากๆสาธุ
ยัง
<laughs> วันนี้
แล้ว คือ
เรามาเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ชีนะครับ
คือเดี๋ยวเดี๋ยว คือเห็นปุ๊บตกใจนึกว่ามีไก่เข้าบ้าน ปิดประตูแบบ คุณชนิดากวาดขยะนะคะซ้ายขวาซ้ายขวาพี่อยู่ตรงนี้
เหลือเชื่อ โอ้
พี่เก๋ก็ไม่เห็นกวาดยาต่อพี่ขึ้นเครื่อง
ไม่ว่ารีบปิดไฟปิดไฟทำไม
เอาเห็นไหม แล้วตกใจด้วยนะแล้วคือมัน
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่มีคิวอะลุ
<laughs>
ง
ฉันรอพี่อาบน้ำเป็นชั่วโม
เออรออาบน้ำเป็นชั่วโมงนะครับ
ง รออาบน้ำเป็นชั่วโมงเลยค่ะ
แล้วพี่อยู่ตรงไหน
นั่งยุงกัดอยู่นอกบ้าน
ทำไมไม่มาก่อนที่ว่าจะอาบน้ำล่ะ
โอ้ยมาแล้วจ้ะพี่ก็เข้าห้องน้ำไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ
เออไม่ทันแล้วจ้ะ
จริงเหรอ อย่าซูมหน้าได้ไหม
ทริปนี้นะครับก็ จบเลยนะครับต้องขอบคุณน้องเลมากนะครับที่ช่วยประสานงานนะครับ
หน้าสุดแล้วค่ะ
<laughs> เดี๋ยวผมขอไปขอตัวกลับก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ทันเคอร์ฟิวนะครับ
ไปแล้วเหรอไม่กินอันนี้ก่อนเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเซลฟี่ก่อนเซลฟี่เก็บเป็นที่ระลึกร้องห้องด้วยนะคือน้องนั่นคืออะไรอ่ะ
ไม่
เออ
เราร้องทำไมเมื่อกี้ถามจริง
เออเหลือกลวยด้วยวะ
ร้องทำไมเมื่อกี้
ก็ปิดไฟทำไม
เราร้องทำไม
อ่ะแล้ว พี่เห็นอะไรดำๆพี่เห็นอะไรดำๆ แล้วพี่ตกใจไง
พี่ยิกเลยทำไมพี่
ไป
ได้จะได้มาดู
เฮ้ยลุง
ไปนะครับนี่ไม่เคยเซอร์ไพรส์ใครนะครับครั้งแรกเลยนะครับในชีวิตนะครับ
เธอร้องไห้เธอร้องไห้
ไปล่ะ
จะร้องไห้เลยล่ะน้องเหมือนจะเป็นลม
ไปล่ะ ไม่ทันเคอร์ฟิวเลยครับ
ไม่พี่ตกใจที่เป็นพี่ ตกใจพี่ใช่ไหมน้องก็แบบพี่เก๋ขอผ้าอนามัยหน่อย เมนมาเอ๊ะเรียกเปิดประตูทำไมอ่ะ เปิดประตูทำไมอ่ะพี่เล่แล้ว ถึงแบบว่าพี่เล่มาแต่ว่าไม่เห็นได้ยินรถเล่
แล้วปีไปจุดเตียนอยู่ว่าจะมาตึ้งปีโอ้พี่ต้องยากมากพี่ยากมาจะบอกปีมาวางเพลิงได้ปะนั้น
น้องกะไว้แล้วแต่งตัวแต่งหน้าก็เป็นชั่วโมงแล้ว
เออไม่ได้ไม่ทันไม่ทัน ไปละไปจริงแล้วนี่ ระบายละ
บ๊ายบายมีกับอะไรดีค่ะกินเค้กก่อนเร็วกินเค้กก่อน
ครับครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ ไม่กินไปละ
กินเค้ก
เออกินเค้กเลย
รอพี่อาบน้ำอ่ะกินเค้กอะไรอ่ะ
วันนี้เรามาทำเซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับ แต่มันมีสิ่งที่เซอร์ไพรส์กว่าเซอร์ไพรส์อีกทีนะครับเซอร์ไพรส์ซ่อนเซอร์ไพรส์นะครับ มันก็คือนะครับ นี่ครับ น้ำมันจะหมดครับ มันจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่สุดยอดมากเลยครับ อย่าหมดตอนนี้นะครับถ้าหมดตอนนี้แม่งติดเคอร์ฟิวแน่นอนครับ ลืมดูนะครับลืมดูว่าน้ำมันจะหมดปกติก็ไม่ดูแล้วนะครับปกติเป็นเรื่องปกติของผมนะครับที่น้ำมันผมหมดนะครับ